สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ วันนี้จะชวนทำสุกี้แห้งทะเลแบบง่ายๆ ทำทานเองที่บ้านได้สบายๆ ด้วยน้ำจิ้มสุกี้เข้มข้นจากครัวแม่ผึ้งค่ะ วัตถุดิบที่แม่ผึ้งใช้ในวันนี้ก็จะใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึก แล้วง่ายที่สุดเราจะใช้น้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูปจากครัวแม่ผึ้งค่ะ หอมอร่อยเข้มข้นครบรสทานกับอาหารได้ทุกอย่างเลย ไข่หนึ่งฟองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักที่เราใช้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะเตรียมตามนี้เลย อ่ามาเริ่มทำกันจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ อันนี้ก็จะผัดเพิ่มความหอม ใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกถ้าใครชอบเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะ ปรุงรสเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กลิ่นก็จะเริ่มหอมฟุ้งน่าทานขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนกุ้งพอเริ่มสุกเนี่ยเนื้อเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เมื่อเนื้อสัตว์สุกแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ จะใช้ไข่ หนึ่งถึงสอง ฟองก็ได้ นี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ใส่ผักที่เราชอบลงไป แม่ผึ้งจะใส่เป็นผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักบุ้ง ส่วนเห็ดก็ใส่ที่หลังเพราะว่าเขาจะสุกเร็วนะคะ พอผักเริ่มสลดก็ใส่วุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วลงไปนะ ทีเด็ดของเราอยู่ที่น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นนะคะ ของครัวแม่ผึ้ง อันนี้เราก็สามารถใส่ลงไปได้เลย หรือใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นๆได้นะคะ ตามความชอบเลย น้ำจิ้มสุกี้แม่ผึ้งจะใส่ลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ฉ่ำเด้งหอมแซ่บน่าทานมากๆ สุดท้ายใส่ไปขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมค่ะ นี่ก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมให้น่าทานยิ่งขึ้นด้วย ง่ายมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกี้ทะเลแห้งแบบแซ่บๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง เป็นเมนูอร่อยที่สามารถทำทานได้บ่อยๆเลย เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เข้มข้นแซ่บๆ สีสวยๆจากครัวแม่ผึ้ง นี่ค่ะ กุ้งเด้งๆนะ จิ้มลงไปในน้ำจิ้มนะคะ ฉ่ำๆแบบนี้ อื้อหือ หอมน่ากินมากๆเลย อย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆอีกมากมาย